สวัสดียามเช้าวันพฤหัสนะคะเพื่อนๆคะตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:30เนาะก็ลุกขึ้นมาปลุกลูกชายค่ะ วันนี้โดนทำโทษนะคะ คือ เด็กเขาอยู่ชั้นม.1 แล้วเนาะเด็กสวิตเซอร์แลนด์เนาะคือแบบไม่ทำการบ้านครบ3ครั้งนะคะจะโดนทำโทษก็คือวิธีการโดนทำโทษก็คือ ไปนั่งนะคะที่โรงเรียนนะคะตอนเวลา 6:45เนาะไปนั่งค่ะ แล้วก็ คัด เขียนนะคะ เขียนในกระดาษเกี่ยวกับกฎของโรงเรียนค่ะ ก็คือถ้าทำการบ้านไม่ทำการบ้านหรือว่าลืมของที่จะไปโรงเรียนครบ3ครั้ง ก็อาทิตย์หน้าก็จะต้องไปนั่งแล้วก็เขียนกฎข้อความนะคะ ตอนเวลา 6:45ค่ะ ถึงเวลา 7:30แล้วก็ถึงเวลา 7:20เนาะแล้วก็ 7:30เขาก็จะเริ่มเรียนคาบแรกกันค่ะ วิชาแรกนะคะ ก็มาดูนะคะ สวัสดีตอนเช้าครับ ง่วงนอนเปล่า ทำไมต้องตื่นเช้าวันเนี้ย Wieso früh aufgestanden?
Weil du mich geweckt hast.
ไม่ใช่อ่ะ ฮะทำไมจะต้องตื่นเช้าวันนี้
Weil ich nachsitzen muss.
ทำไมอ่ะ ทำไมจะต้อง nachsitzen ครับ
Weil ich Hausaufgaben vergessen habe.
Wie viel Mal?
9-mal.
Was mache ich neu? Erste Mal.
Da haben wir abgeschrieben.
Über was?
Die Schulregeln.
ตื่นมานั่งทำอะไรมันนั่งทำตาหยีกันเหรอ
สวัสดีครับ
Gut, gell?
Mhm.
ไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้ได้เวลาปลุกโนอาแล้วนะคะ เป็นเวลา 6:30 โนอาครับ ตื่นได้แล้วลูก ลุกเร็วลุกเร็ว ทุกที <laughs> แล้วคนดีของแม่ ลุกครับ น้องนอนกันคนละห้องนะคะ ลุกครับ เร็ว Guten Morgen.
Okay.
Guten Morgen.
Guten Morgen.
อรุณสวัสดิ์ง่วงนอน ไปแต่งตัวไปทำงาน <laughs> โอ้รักกันแต่เช้าหืมไหนลูกเช้าตื่นแต่เช้าเหรอฮะตื่นแต่เช้าเลยเหรอดูเท้าแมว ไปทำงานได้แล้ว กินอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คุยกับแม่
กินนม
นม อันนี้ก็จะเป็นห่ออาหารนะคะ ข้าวกล่องของสามีค่ะ เอาไปกินที่ทำงาน จะมีอาหารเช้านะคะ เป็นโยเกิร์ต ผลไม้นะคะ ไข่ต้ม แล้วก็มีกล้วยด้วยค่ะ ขอให้คุณสามีไปทานที่ทำงานนะคะ เรียบร้อยค่ะ อาหารกลางวันของคุณสามีนะคะ สวัสดีครับ
Tschüss.
ตอนนี้ 7:30สว่างแล้ว
Tschüss.
พักกุนนะลูก
Ja.
แซนดี้ออกไปด้วยเหรอ ไปเลยปะ
Ciao, Schatzli.
ไปอีกหนึ่งนะคะ
Mhm.
Arbeiten. <laughs> Ciao.
Ciao, Schatzli. Schönen Tag. Hab dich lieb. Bis Abend.
Tschüss.
Ciao, ciao. Hast du Türe?
Tschüss. Ja.
Ciao, ciao.
Tschüss. Mach gut. Viel Spaß bei Arbeiten. <laughs> Bye bye. โอเค แหมมองหน้าไม่ได้